ถ้าเราไปถ่ายรูปแบบในที่ที่มีไฟฟ้านะครับ แบบเราค้างในโรงแรมที่พักอะไรที่มีไฟฟ้าเนี่ย อันนี้เรื่องของการชาร์จแบตเรื่องของพลังงานเนี่ยคงไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ถ้าแบบไปแคมปิ้งในป่า ที่ไม่มีไฟฟ้าหลายๆวันต่อเนื่องนะครับ การเอาพลังงานไฟฟ้าไปให้พอเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะฮะซึ่งโอเคเราทำได้หลายอย่างนะครับ อาจจะเอา power bank ไป อาจจะชาร์จในรถนะครับ ถ้าเอา power bank ไปเนี่ยต้องคำนวณให้ดีนะครับว่าพลังงานที่เราต้องใช้ทั้งหมดเนี่ยประมาณเท่าไหร่ นะครับ กี่แอมป์ นะครับ กี่วัตต์ แล้วเอาพลังงานสำรองไปให้พอนะครับ หรือ ถ้าบางคนขับรถไปอาจจะชาร์จในรถก็ได้ แต่การใช้ในรถเนี่ยมีข้อจำกัดนะครับ คือพลังงานมันใช้ได้ระดับหนึ่งเท่านั้นเอง ถ้าเราชาร์จหนักๆเยอะๆนะครับ เราไม่สตาร์ทรถเอาไว้เนี่ยบางที สตาร์ทไม่ติดนะครับ ซึ่งผมเคยเจอมาแล้วนะฮะก็จ่อยไปก็ต้องไปหาวิธีสตาร์ทให้อยู่ในป่า คนเดียวก็ซวยไป หรืออยู่กองเดียวคันเดียวซวยไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่ ของผมเนี่ยใช้วิธี ทำ power box ขึ้นมานะครับ ตัวนี้power box คืออะไรนะครับ เพราะก็คือ ผมเอา แบตเตอรี่มาต่อนะครับ เป็นกล่องพลังงานเดี๋ยวให้ดูนะครับ ชึดนะครับโอ้ย นะฮะ มันพอดีมันมีล้อ <coughs> นะครับอ่ะดูง่ายๆแบบนี้เลยกัน นะฮะโอเค อันนี้คือหน้าตาของ power box ของผมนะครับ คือในนี้เนี่ยก็จะมีแบตเตอรี่ อันนี้เป็นลิเธียม ฟรีออนโพลิเมอร์นะครับ152 แอมป์ hour นะฮะ152 แอมป์ hour หมายถึงว่าผมสามารถใช้พลังงานได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 152คูณ 80% นะครับ ก็ประมาณ100แถวๆเกือบ120 แอมป์นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งหมดนะ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ตรงนี้ แล้วผมก็จะมีตัวนี้นะครับ ผมก็จะต่อเข้ากับหม้อแปลง 220 โวลต์ 2 อัน ซึ่งหม้อแปลงอันนี้เนี่ย มันจะเป็นหม้อแปลงที่เป็น pure sine wave นะครับ สามารถใช้กับมอเตอร์ได้ ซึ่งหม้อแปลงเนี่ยรองรับอันนึงนะครับ รองรับกำลังไฟได้ 4,000 วัตต์ RMS นะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่ 2 ตัวนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ ข้างในผมก็จะต่อปลั๊กเอาไว้นะฮะ อันนี้เป็น 220 นะครับ ตัวไฟก็จะวิ่งเข้าตัวหม้อแปลงหม้อแปลงก็จ่ายไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้า แล้วผมจะมีต่อตรงเอาไว้นะครับ อันนี้คือต่อตรง เป็นตัว power outlet นะครับ ตัว 12 โวลต์ตัวนี้นะครับ เอาไว้ 1 2 3 4 5 5 ตัวนะครับ ถามว่า power outlet เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ชาร์จนะครับ เอาไว้ชาร์จอะไรที่มันเป็นแบบ 12 โวลต์หรือ 5 โวลต์โดยตรง เช่นอันนี้นะครับ ผมจะมี สมมุติว่า ผมต้องการชาร์จ ผมต้องการชาร์จอุปกรณ์ที่เป็น 5 โวลต์นะครับ ผมก็ต่อเข้ากับไอตัวที่ ชาร์จในรถยนต์ เข้าไปได้เลย แล้วผมก็ชาร์จโดยตรงโดยไม่ต้องเปิดหม้อแปลงนะครับ เพราะว่าเราเปิดหม้อแปลงก็ต้องเสียพลังงานไปอีกนะ อันนี้ก็ชาร์จได้โดยตรง เพราะฉะนั้นชาร์จได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สามารถต่อได้ทั้งหมด 5 ตัวด้วยกัน อาจจะเป็นปลั๊ก 12 โวลต์เอาไปใช้กับ อุปกรณ์ไฟฟ้า ใช้กับพัดลมหม้อหุงข้าวที่เป็น 12 โวลต์นะ หรือใช้กับไฟ 12 โวลต์ อันนี้ได้เลยนะครับ ถ้าต้องการต่อ USB ผมก็ต่อนี้ได้เลย 5 ตัวสบายมากนะครับ อันนี้อันที่1นะฮะ ก็เวลาที่เรา อยากใช้ ชาร์จดีขนาดไหนก็ไปซื้อไอ้ตัวหม้อแปลงตัวนี้มานะครับ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ยี่ห้อนี้ คราวนี้ อันนี้อันที่1นะครับ ข้างในเนี่ย มันพอจะเลื่อนอยู่เรื่อย นะครับ มา ดูต่อ ข้างในนะครับ ข้างในเนี่ยผมก็จะต่อ ไอ้พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าเอาไว้นะครับ อย่างอันนี้คือต่อที่ชาร์จ USB แต่ว่าอันนี้เป็นไฟ 220 นะครับ นี่ก็ต่อไว้ปึ้ง แล้วก็ทำตีนตุ๊กแก สำหรับแปะ เอาไว้ได้นะครับ อันนี้ ถ้าสมมุติว่าผมต้องการใช้ไฟ 220 โวลต์ ผมก็เปิด นะครับหม้อแปลงนะฮะ มันก็จะสามารถใช้ไฟ 220 โวลต์ได้เลยนะครับ อันนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์ได้แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ เนี่ยผมสามารถ ใช้ อุปกรณ์ไฟฟ้าได้ ใช้คอมพิวเตอร์ได้นะครับ ถ้าผมเอาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมาเสียบกับไอ้ตัวนี้เนี่ยผมใช้ได้แบบ 2-3 วันเลยอะนะครับ ใช้ได้โดยไม่ต้องปิดอะ 2-3 วันไม่หมดนะครับ หรือว่าชาร์จ พวกกล้อง แบตเตอรี่กล้อง แบตเตอรี่มือถือ แบตเตอรี่ ต่างๆ อุปกรณ์เครื่องใช้ชาร์จได้แบบมือถือนี่ชาร์จได้ไม่รู้กี่ร้อยรอบนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่กล้องสบายๆนะครับ เอาไว้ใช้ส่องสว่างในเต็นท์ในอะไรได้ เอาไว้ต่อไฟเวลาต้องถ่ายวิดีโอ นะครับ หรือ ต้องส่องแบบประเภทถ่ายวิดีโอจัดไฟอะไรอย่างเงี้ย บล็อกนี้เนี่ยผมเอาไว้ใช้สำหรับ สามารถต่อไฟ LED 200 วัตต์ 3-4 ตัวได้เลยนะครับใช้พร้อมกันได้เลยใช้ได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมง นะครับเป็นอย่างน้อยนะฮะสามารถทำงานได้เลยนะครับในที่ที่ต้องทำงานแล้วดันไม่มีกระแสไฟหรือไฟดับอะไรอย่างเงี้ยเอา power box ตัวนี้ไปหรือว่าประเภทเดินไฟไปไม่ถึงหรือแบบเจ้าของสถานที่ไม่ให้ต่อไฟบางทีไปห้างเงี้ย ไม่ให้ต่อไฟเฉยนะครับก็ไม่เป็นไรก็เข็น power box ตัวนี้ไป ตัว power box นะครับ ก็จะอยู่ในกล่อง เป็นจริงๆอันนี้นะครับมันคือกล่อง ใส่กล้องนะครับเป็น hard case ที่เราเอาไว้ใส่กล้องนะฮะ ทีนี้ นะก็จะอยู่ในนี้สามารถลากไปได้นะครับ ค่อนข้างหนักนะครับเพราะฉะนั้น ต้องเอาใส่รถไปแน่ๆนะครับใส่รถเก๋งอาจจะย้วยๆหน่อยนะครับน้ำหนักเป็นน่าจะประมาณ20กว่ากิโลอยู่นะครับตัวนี้นะ แต่ว่าผมไปแคมปิ้งนะครับอันนี้ต่อเองนะครับผมไปแคมปิ้งไปทำงาน จะเอาตัวนี้ไปตลอดแม้ว่าไปทำงานนะครับไม่ได้ไปแคมปิ้งไปทำงานเฉยๆเนี่ยเพราะว่าเราไปถ่ายรูปอย่างใช้ไมค์ใช้อะไรเงี้ยบางทีเราเอา power bank ถ้าสมมุติว่า ไม่มีอะไรมากก็เอา power bank ไปนะครับไป 4-5 ตัวแต่ถ้าเกิดมีอะไรมากก็เอาตัวนี้ไปเลยจบนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องไฟเลยต่อกัน ระเนระนาดได้เลยนะฮะมีให้ใช้นั่นน่ะ ประมาณ120 แอมป์อย่าใช้เกินเท่านั้นเองนะครับ คราวนี้ การชาร์จ เราก็จะมี นะฮะเราก็จะมีเครื่องชาร์จอยู่นะครับเครื่องชาร์จนี่ต้องใช้ของเขานะครับอันนี้เป็นอีกกล่องหนึ่งที่ผม เอา นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องชาร์จของ Soer นะฮะ นะครับก็ต่อไว้สำหรับชาร์จนะครับอย่างอันนี้เนี่ยผมมาในเมืองใช่ไหมครับ ตั้งแคมป์อยู่หลายวันใช้ไฟกันเต็มที่เลยนะครับพอเข้ามาในเมืองผมก็ต้องมาชาร์จนะครับอันนี้ชาร์จอยู่ประมาณถ้าใช้ชาร์จ 40 แอมป์เต็มที่นะครับก็จะอยู่ได้ประมาณสัก เอ้ยไม่ใช่ก็ใช้เวลาชาร์จประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงนะครับตัวนี้ นะเดี๋ยวก่อนออกผมก็จะต้องชาร์จอีกทีหนึ่งเพราะว่าคราวนี้เราจะแคมป์ยาวนะครับประมาณ 4-5 วันโดยที่ไม่มีไฟ ต่อให้ใช้งานเลยนะครับ ส่วนอื่นของเรื่องไฟมีอะไรอีกบ้าง นะ ผมก็จะเอาพวกเครื่องชาร์จต่างๆมานะครับอย่างนี้ชาร์จแบต AA ชาร์จ แบตเตอรี่ลิเธียมนะฮะ18650 ได้ นะครับ ทีนี้ อันนี้ผมต่อไฟ 12 โวลต์นะครับ นี่ไม่ได้ต่อ 220 คืออะไรที่ใช้ตรง 12 โวลต์ได้ผมจะใช้ตรง 12 โวลต์เพราะว่าจะได้ไม่ต้องแปลงไฟนะครับให้เปลืองพลังงาน โอเค ต่อมาก็คือพวกสายต่างๆนะครับสายเนี่ยผมจะเก็บไว้สายนี่ต้องเอามาให้พอนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเลือกอุปกรณ์ที่ใช้ USB mini กับ USB-C นะครับเพื่อให้มันไม่วุ่นวายสายมันจะได้ใช้เหมือนกันนะครับผมก็จะเก็บสายไว้ในกล่อง ไว้ในกระเป๋าเก็บสายนะครับก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยดีเวลาใช้อะไรก็ ดึงออกมาแล้วก็ใช้สายเนี่ยสำคัญมากนะครับคือสายเนี่ยต้องคุณภาพสูงนะ แล้วก็บางทีเนี่ยมันจะแยกสายระหว่างสายสัญญาณกับสาย ชาร์จนะครับสายสัญญาณเอาไปชาร์จได้ส่วนใหญ่จะได้นะฮะแต่สายชาร์จเอาไปใช้สัญญาณเนี่ยบางทีฮาร์ดดิสก์วิ่งแบบ เหลืออยู่ไม่กี่เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับเพราะคุณภาพสายไม่ถึง เวลาสายนี่ซื้อคุณภาพสูงๆนะครับไม่ได้บอกให้ซื้อแพงนะครับแต่บอกให้ซื้อคุณภาพสูง เอาไว้ก่อนนะครับอันนี้สายผมก็จะมีเยอะมากนะครับตัวนี้ เวลาที่ไปถ่ายรูปในที่ที่แบบเราลากไอ้เจ้า power box ตัวนี้ไปไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ใช้พลังงานแบบ โหลดสูงมากนะครับผมก็จะมีแบตเตอรี่อันนี้เป็นลิเธียมโพลิเมอร์เหมือนกันนะครับลิเธียมฟรีออนโพลิเมอร์นะครับ มันจะประมาณสัก 40-30-40 แอมป์ได้นะครับตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ก้อนเล็กต่อกันนะฮะแต่ว่าไม่ได้เป็น 18650 นะฮะเป็น 3 อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันต่อกันนะครับคราวนี้ตัวนี้มันจะเบาเพราะฉะนั้นเราเดินขึ้นเขาพกพามันไปได้ใช้กับไฟอะไรเงี้ยนะครับถ้าจำเป็นถ้าไม่จำเป็นก็ไม่เอาไปนะฮะตัวนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ผมใช้กับพวกจอมอนิเตอร์ ต่อกล้องเวลาที่ต้องถ่ายนานๆนะครับใช้กับมอนิเตอร์ใช้กับกล้องใช้กับ เวลาถ่ายดาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช้กับไฟ นะครับไฟ LED เวลาไปตั้งแล้วฉายนานๆหนึ่งก้อนอันนี้เนี่ยโหถ้าเทียบกับ ตัว FP 960เนี่ย เท่ากับ FP 960เป็น 10 เลยนะครับเป็น 10 ก้อนเลยเพราะว่าผมเคย อย่าง FP 960เวลาใช้กับมอนิเตอร์ประมาณ1,500 nit เนี่ยมันอยู่ได้ประมาณสัก2ชั่วโมงมันก็จะหมดนะครับ 2-3 ชั่วโมงประมาณนี้แต่เนี้ยผมใช้อยู่ประมาณ2วันยังไม่หมดเลยนะครับยังเหลือแบบยังใช้ได้อีกบานเลยอะนะครับก็ คุ้มมากทนมากแล้วก็ราคามันถูกนะครับรวมเบ็ดเสร็จก้อนหนึ่งตกประมาณสัก1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองดีกว่าซื้อ power bank นะครับ ตัวนี้ผมก็จะมาต่อโมเองนะครับก็จะมีขั้วต่อออกมานะฮะ ซึ่งผมจะต่อเป็นกี่หัวก็ได้นะครับขึ้นกับโหลดนะครับก็จะต่อเป็นขั้วบวกขั้วลบอันนี้เป็นรุ่นที่แบบสมมุติสามารถต่อง่ายนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอันนี้คือตัวขั้วต่อ นะฮะ ปึ๊บ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นขั้วต่อของมัน ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ต่อเข้าไป ชึบเนี่ยอันนี้เป็นหัวต่อสามารถอะไรพวกนี้สามารถ part พวกนี้สามารถหาซื้อได้ในเมืองไทยนะครับ เมืองไทยก็แพงหน่อย สั่งจากจีนก็ถูกหน่อย ถูกมากนะครับ แล้วผมก็จะทำสายขึ้นมา อุปกรณ์ทุกอย่าง เช่นสายไฟหลอดไฟอย่างเงี้ย อันนี้ผมจะใช้เป็น 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ต่อหัวนี้ เวลาเราจะใช้เนี่ย เราก็ต่อสายแบบสายยาวๆ ผมก็จะมีสายพ่วงนะครับ อันนี้ยาวมากนะครับ อันนี้โคตรยาว นะประมาณสัก 2-3 เมตรนะฮะต่อ พ่วงออกมา ผมก็ พ่วงไฟจึ๊บ แล้วก็ใส่นี่ นะฮะก็อันนี้ก็ใช้แขวนในเต็นท์นะครับ หรือว่าสั่งตอนคืนได้เลยนะครับ ตัวนี้ กลางคืนนี่สว่างสบายๆเลยนะครับตัวนี้ หรือไปใช้กับจอ LED เอ้ยไม่ใช่ จอ LED ถูกแล้วเอ้ยไม่ใช่ไฟ LED อย่างตัวนี้ นะครับโอ้ย อันนี้ผมก็ ใช้กับไฟ LED ได้นะครับ ปึ๊บนี่ นะ เปิดไปแบบ 5 วัน 5 คืนเนี่ย ไม่หมดนะครับตัวนี้ นะ อันนี้เปิด power แค่ 10% นะครับ อันนี้ได้ 2,200 ลูเมน จึ๊บ นะ อันนี้เอาไว้ใช้งานได้เลย นะครับ ผมจะมีแล้วก็จะมี power bank นะครับ power bank ผมก็เนี่ยเสียบ 360 องศาอยู่นะครับ เพราะว่าถ่ายยาวนะฮะก็จะได้ไม่ต้องใช้ไปชาร์จไปนะฮะนี้ก็เป็นวิธีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องพลังงานนะครับก็สรุปง่ายๆว่าถ้าสมมุติเราใช้พลังงานไม่เยอะ แล้วใช้ประเภท5โวลต์เป็นหลักนะครับคืออุปกรณ์ทุกอย่างที่ผมเอามาเนี่ยถ้าไม่ใช้มันจะมี250โวลต์เอ้ยไม่220โวลต์12โวลต์หรือไม่ก็เป็น USB นะครับจะหลักๆถ้าเป็น USB ได้ก็ให้เป็น USB USB ไม่ได้ก็ให้เป็น12โวลต์นะครับหรือไม่ก็220โวลต์จะมีอยู่แค่นี้นะ โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับในส่วนของเรื่องของการ จัดการเรื่องไฟเรื่องพลังงานนะครับก็ พอเราเข้าที่พักอย่างเนี้ยผมก็ชาร์จทุกอย่างให้เต็มนะครับพอไป ขึ้นเขานะครับไปออก field ก็ใช้ทุกอย่างเต็มที่เท่าที่จำเป็นแต่ใช้เต็มที่นะครับ